มาครับวันนี้เข้าใหม่คันหนึ่งเป็นตัว Hino S เจ็ดร้อย อีกแล้วนะนี่ให้ดูด้านหน้า นี่ด้านหน้า มากับชุดแต่งของเขาเลยเนาะแต่ก็จะมาเป็นตัวที่เป็นยูโรสี่เนาะนี่ อ่าแล้วก็มาเป็นตัวสิบสองล้อแท่นเตี้ยเฮ้ยมีชุดแต่งนี้ด้วยนี่ มีชุดแต่งนี่ชุดแต่งชิ้นนี้ไม่มีนะชิ้นนี้ไม่มี ที่เหลือก็มีชิ้นนี้กันชนกันชนด้านหน้ามีมาหมดเลยเนาะแล้วก็สภาพตัวคัสซีก็ ดีเหมือนกันนะให้ดูอ่าตัวนี้มากับ อ่าตัวนี้มากับเครื่องที่เป็น อี สิบสาม ซี เจ็ดเกียร์ธรรมดานะแล้วเดี๋ยวมารีวิวกัน อ่ามาครับก็มาเจอกับเฮียงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมนะครับก็ คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยเนาะอ่ามาเป็นตัวสิบสองล้อที่เป็นสิบสองล้อแท่นเตี้ยนะอ่าแต่ตัวนี้มาเป็นยูโรสี่นะครับก็เครื่อง อี สิบสาม ซี เกียร์ธรรมดาเนาะตัวนี้จะได้ชุดแต่งค่อนข้างเยอะหน่อยนี่ ขอบกระจกก็มีนะครับพวกกันชนกระจังหน้าอ่าค่อนข้างดีตรงนี้มาเป็นอลูมิเนียมด้วยครับเอ้ยมาเป็นสแตนเลสนี่ นี่ชิ้นนี้มาเป็นสแตนเลสด้วยอ่ามาสองข้างไหม อ่ามาทั้งสองข้างเลยนี่ แล้วก็ มีนี่ตรงนี้ก็ครอบด้วย ครอบเป็นชุบด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างก็มาเหมือนกันอาจจะมาไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ มาด้วยนะครับอ่านี่มีหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นนะครับแล้วก็ สี่ห้าหกขาเหยียบมาด้วยอ่ามาทั้งสองข้างเอ้ยนี่นี่นี่อีกอัน นี่เจ็ดอ่า ฝั่งนู้นมีไหมฝั่งนู้นไม่มีนะเอ้ยมีมีมีฝั่งนู้นก็มีนะนิดหน่อยอ่ามาด้วย ส่วนตัวหัวเหรอตัวหัวก็ยังดีอยู่ตัวหัวไม่มีผุอ่ายังดีอยู่สีนี้เป็นสีขาวเดิมนะ อ่า ให้ดูนี่ ก็ยังดีๆอยู่อ่ายังไม่มีสนิมไม่มีอะไร ส่วนตัวเครื่องก็มาเป็นตัวเทอร์โบไฟฟ้าละเป็นเครื่อง อี สิบสาม เนาะ อ่า เป็น อี สิบสาม ซี ตัวนี้น่าจะมาเอ่อน่าจะสามร้อยหกสิบแรงนะไม่ใช่สามร้อยแปดสิบแล้วก็ เกียร์ ก็มาเป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดานะครับยังมีสายเกียร์อยู่นี่เกียร์ธรรมดาจะมีสายเกียร์ขึ้นไปที่หัวนี่ตรงนี้ อ่าแล้วก็สิบสองล้อแท่นเตี้ยเนาะตัวยูโรสี่กับยูโรห้าเนี่ยตัวล้อเขาตรงนี้จะต่างกันหน่อยนึงนะอ่า แล้วก็อันนี้ให้ดูสภาพตัวคัสซีกันต่อนะคันนี้มาสภาพค่อนข้างใช้ได้ค่อนข้างดีหน่อย ส่วนใหญ่รถของ ญี่ปุ่นเนี่ยสภาพจะ เป็นสนิมกันค่อนข้างเยอะนะหลายคันที่ผมรีวิวไปก็มีเหมือนกัน อ่าแต่คันนี้มาเป็นยูโรสี่แต่สภาพค่อนข้างดีนะ ตัวด้านหลังเนี่ยมาเป็นสิบสองล้อแท่นเตี้ยเนาะข้างหลังก็จะมาเป็นสองเพลานะแล้วก็ช่วงล่างด้านหลังก็มาเป็นถุงลมตัวเบรกก็มาเป็นเบรกลมเหมือนกันนะครับอ่า ในตัวคัสซีก็ประมาณนี้นะอ่าในตัวลูกหมากตัวนี้ผมมีของใหม่เนาะ นี่ใครที่ใช้ S เจ็ดร้อย เนี่ยจะเป็นแท่นเตี้ยก็ตามหรือแท่นสูงก็ตามนะ ลูกหมากตัวเนี้ย จะแตกต่างกับตัวบ้านเราเนาะอ่าจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะส่วนใหญ่เขาจะใช้ของเก่ากันตอนเนี้ยผมมีของใหม่มาละ ผมจะขายอยู่ลูกละประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะ ไม่ได้รวมส่งเนาะแต่ถ้าสั่งสี่ลูกผมรวมส่งฟรีให้นะ ลูก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สี่ลูก ชุดหนึ่งเนี่ยเขาคันหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนอยู่สี่ลูกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สามพัน ชุดละ สามพัน บาทนะครับ ก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ติดต่อทักกันได้นะครับ อ่า เรามาต่อกับตัวคัสซีที่เหลือเนาะอ่า คันนี้สภาพสภาพค่อนข้างใช้ได้ นี่นี่มีนี่ด้วย นี่มีนี่ด้วยนี่ ตัวบังฝุ่นเนาะเป็นสีขาวแดงนี้เป็นลายของญี่ปุ่นเขาอ่าตัวนี้ตัวชุดแต่งกันข้าง นี่ ก็มาเหมือนฝั่งนู้นเลย มาเหมือนกันเป๊ะ ตัวปิดก็เป็นชุบเหมือนกันนะนี่ ตัวปิด ตัวปิดตรงนี้ก็เป็นชุบเหมือนกัน อ่า ตัวมือเปิดก็มีด้วยเนาะอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมพารีวิวด้านในกันดีกว่า อ่ะมาครับตอนนี้เราอยู่ด้านในของตัวคันนี้เนาะที่เป็น Hino เจ็ดร้อย ที่เป็นตัว Euro สี่นะ อ่ะให้ดู คร่าวๆมีแผ่นปิดด้านหลังเนาะอ่ะตัวนี้ไม่ได้มีผ้าม่านมานะอ่าไม่ได้มีผ้าม่านมา เดี๋ยวดูกันต่อ นี่สำหรับตัวยูโรสี่นะมีตรงนี้ด้วยตัวยูโรห้าจะไม่มีแล้วนะนี่ตรงเนี้ยเนี่ยไอที่ปิดเนี่ยที่เปิดเนี่ยอ่าเห็นว่าเขาไว้สะท้อนกันกันสะท้อนกระจกนะแต่ไม่รู้จริงไหมนะถ้าใครเคยใช้เนี่ยลองลองมาบอกผมกันหน่อยเนาะไอ้ส่วนตรงเนี้ยอ่าในตัวยูโรสี่ก็เดี๋ยวดูดิมีไฟไหมเปิดก่อนอึ๊บไม่มีเนาะอ่า ตัวนี้ไม่มีอุปกรณ์อะไรมาเลยเก๊ะเอ้ยสมุดคู่มือไม่ได้มานะอ่าแต่ตัวเก๊ะข้างบนเนี่ยเขาก็มาครบถ้วนนะ อ่า แล้วก็หน้าจอของตัวยูโรสี่เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อน จะยังไม่ใช่ดิจิตอลค่อนข้างเยอะนะจะยังดิจิตอลไม่เยอะนะอ่าเนี่ย ยังตัวของ อ่าน้ำมันกับเกจความร้อนเนี่ยเขายังอยู่เป็นเข็มธรรมดาอยู่แต่ในตัวยูโรห้าเนี่ยเขาจะเป็นจออย่างนี้แหละนี่จอ เป็นจอใหญ่แล้วจะเหลือแค่เกจวัดลมอย่างเดียวนะอ่า คันนี้ก็เจ็ดเกียร์ธรรมดานี่ เป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดาตรงนี้เลยเนาะอ่ะตัววงพวงมาลัยเหรอก็ยังดีอยู่นะนี่ วงพวงมาลัยทั้งวงก็ยังดีอยู่ อ่าอุปกรณ์ตรงคอนโซลอาจจะมืดนิดนึงนะไม่รู้เห็นกันไหมเนาะ อืม ก็มีเบาะเบาะขาดตรงนู้นเดี๋ยวจัดการให้นี่เบาะขาดตรงนี้นิดนึง อ่าที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรมีจอนี้ด้วยมีจอ ส่วนใหญ่เราจะทิ้งไว้นะไม่ไม่ได้รื้อกัน อ่าก็โดยรวมภายในของคันนี้ก็ประมาณนี้อ่ะอาจจะได้สวยชุดแต่งก็มีนะแต่ได้เป็นยูโรสี่ข้อดีเขาก็ ปัญหาของระบบไฟที่ รุ่นเก่าๆเนี่ยมันก็จะมีระบบไฟน้อยกว่าตัวรุ่นใหม่ๆนะก็ ถ้าใครไม่อยากมีปัญหาเรื่องระบบไฟเยอะเนี่ยทางเลือกของตัวยูโรสี่เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีตัวหนึ่งเหมือนกันนะอ่ะ อ่ะก็จบไปแล้วนะกับคันนี้เนาะก็ได้เป็นตัวยูโรสี่นะแล้วก็ได้ชุดแต่งค่อนข้างเยอะเนาะอ่ะแล้วก็ได้สภาพด้วยสภาพโดยรวมค่อนข้างดีนะก็ยังไงถ้าใครสนใจนะครับเกี่ยวกับรถบรรทุกเนาะก็ติดต่อกันได้นะครับที่เฮียงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับขอบคุณครับ